ติดแบล็คลิสต์ซื้อได้ ผ่อนกับเสี่ย ไม่ต้องผ่อนผ่านไฟแนนซ์ครับ กับโตโยต้า 3 ห่วงสีขาวครับ คันนี้เครื่องเกียร์ปกติ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ไฟไม่ไหม้ครับผมเกียร์ออโต้นะครับโคตรสวยเลยนะแอร์ช่ำๆโอ้ยเจ้ากับบรรยายสรรพคุณ แต่รถกับมาสตาร์ทในเบิ้งเอา มันสตาร์ทยากพี่น้องนะ หมายถึงว่าน้ำมันมันหมด คือมันก็เลยสตาร์ทยากเข้าใจไหม
โอเค
แต่เครื่องมันปกติ เพราะว่าถามช่างแล้วนะ ถ้าไม่ปกติก็เดี๋ยวจะจัดการให้ ไม่ต้องผ่อนผ่านไฟแนนซ์ผ่อนกับเสี่ย 39,000 บาท จะซื้อสดก็ได้ หรือผ่อนกับเสี่ยก็ได้ ใครชอบหารถให้ลูกใช้ หารถเดินทางไกล ไม่ต้องแพงมาก เอาที่แบบสบายสบายไปเลยนะ เสี่ยยะจัดให้แล้วโตโยต้า3ห่วง 39,000 บาทจ้ะแจ๋ว